สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ซีซั่น2ครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิสโอครับ
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ก็เป็นสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมปี 2557 แล้วนะฮะเข้าสู่ปีใหม่กันแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขสำราญในปีใหม่นี้นะครับผม
ครับและปีถัดๆไปด้วย
ครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาคุณผู้ชมมาดูอสังหากันอีกอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนพี่โอ
วันนี้เราอยู่สะพานใหม่นะโครงการที่พี่จะพาบูมและท่านผู้ชมมาดูเนี่ยเป็นโครงการชื่อ esta พหลโยธินสะพานใหม่
ครับผม
เป็นโครงการที่อยู่บนถนนรัตนโกสินทร์สมโภชเป็นถนนตัดใหม่โครงการนี้เป็นโครงการแรกที่ขึ้นบนถนนเส้นนี้
เป็นโครงการใหม่บนถนนตัดใหม่ในปีใหม่
ใช่ ใช่ดังนั้นในปีใหม่นี้เราก็ต้องดูโครงการบุกเบิกแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับงั้นก่อนที่พี่จะพาบูมและท่านผู้ชมเนี่ยไปดูตัวโครงการเดี๋ยวเราไปดูตัวทำเลโครงการกันก่อน
นะฮะ ถูกต้องถูกต้อง ครับผม เดี๋ยวเราไปดูแถวนี้กันนะฮะ
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ โครงการ esta พหลสะพานใหม่ตั้งอยู่บนถนนตัดใหม่ที่ตัดจากถนนพหลโยธินไปยังถนนวัชรพลครับ โดยจะอยู่บริเวณหัวถนนฝั่งที่ใกล้กับถนนพหลโยธิน มีจุดสังเกตคือห้างบิ๊กซีสะพานใหม่และโรงพยาบาลเซ็นทรัลเจเนอรัลที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าครับ โครงการเป็นคอนโด low rise 8 ชั้น 1 อาคาร มีจำนวนยูนิต 150 ยูนิต และตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 1 ไร่ครับ สำหรับรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวเราให้มิสเตอร์โออธิบายให้ฟังกันดีกว่าครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เรียกว่าจุดตัดของถนนพหลโยธิน
ครับผม
ตัดกับถนนรัตนโกสินทร์สมโภชนะบูม
ก็คือถนนเส้นนี้
ใช่ที่เรากำลังยืนอยู่นี่แหละคือถนนตัดใหม่ถนนรัตนโกสินทร์สมโภช
ครับผม
ตัวถนนพหลโยธินดั้งเดิมอยู่ข้างหน้าเรานี้
ด้านนู้นนะฮะ
ตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่ติดกับตัวบิ๊กซี
ที่อยู่ข้างหลังเรานี่เลยอันใหญ่ๆ
สะพานใหม่ ใช่บิ๊กซีสะพานใหม่นี่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คจุดสำคัญที่คนแถวนี้เขารู้จักกันดีอยู่แล้ว
ครับผม
ถัดจากบิ๊กซีสะพานใหม่ไปนิดเดียวก็จะเป็นตลาดสะพานใหม่ ซึ่งเป็นที่พึ่งพิงของคนแถวนี้มาเนิ่นนานนะบูม
ก็คือมีทั้ง market และซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่ ใช่
นะฮะ
แถวนี้เนี่ยสองจุดนี้จะเป็นจุดหลักจุดสำคัญที่เรียกว่าความเจริญสูงสุดของคนย่านสะพานใหม่แถวนี้
ครับผม
ก็จะมีร้านค้าร้านอาหารร้านคนที่อยู่แถวๆนี้เขาจะพึ่งพิงอยู่แบบนี้
เป็นชุมชนเก่า
ใช่ส่วนตรงด้านหน้าที่ติดถนนพหลโยธินด้านนี้เลยมาหน่อยที่ติดกับ ตัวบิ๊กซี
ครับ
ก็จะเป็นโรงพยาบาลเซ็นทรัลเจเนอรัล
อืม
โรงพยาบาลนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลหลักของคนย่านนี้อีก
ครับผม
ซึ่งแถบหน้าโรงพยาบาลเนี่ยจะมีพวกร้านอาหารร้านค้ามินิมาร์ท
ครับ
อยู่เยอะพอสมควร
ครับ
ถัดจากโรงพยาบาลไปนิดหน่อยจะเป็นโลตัส
อืม
แล้วถัดจากโลตัสไปเนี่ยก็จะเป็นอนุสรณ์สถาน
อืม
ก็จะเป็นหลักสี่ล่ะถ้าพูดง่ายๆก็คือหลักสี่
อืมเราเรียกวงเวียนหลักสี่
วงเวียนหลักสี่ล่ะโอ้ใช่ใช่อนุสรณ์สถานอยู่ด้านนู้นนะครับซึ่งตรงไปด้านนู้นเราก็จะโผล่รังสิตนู่นเลย
อนุสรณ์สถานอยู่ฝั่งนู้นพี่ ครับผม
และด้านนี้เนี่ยที่เรายืนอยู่ที่เป็นถนนรัตนโกสินทร์สมโภชนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
เป็นถนนเส้นตัดใหม่ซึ่งตัวถนนเนี่ยจะขนานกับถนนรามอินทรา
ครับ อ
เขาสร้างมันขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับการจราจรของรามอินทราโดยเฉพาะเลย
ืม ครับ
เพราะรามอินทรานี่มันเรียกว่าโอ้โหหนาแน่นมากๆนะตอนนี้
อืมรถติด
ตัวถนนเส้นนี้ก็เลยเนี่ยตอนนี้วิ่งมาจดถนนพหลโยธินใช่ไหมแต่ต่อไปในอนาคตเขาจะทำสะพานข้ามปุ๊บไปโผล่วิภาวดีนู่นเลย
ครับ อ๋อมีแผนจะทำนะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการเวนคืนฝั่งด้านนู้นอยู่นะครับ ส่วนทางด้านนี้จะวิ่งตรงไปถึงวัชรพลในตอนนี้นะ
อ๋อ ครับผม
และถัดไปเนี่ยก็จะทะลุไปออกนู่นเลยมีนบุรี
อ๋อไปวงแหวนเลย
ใช่ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นถนนคู่ขนานกับรามอินทราซึ่งในอนาคตเนี่ยจะมีอนาคตที่สดใสแน่นอนทำเป็นถนนเส้นใหญ่ไว้เบ้อเร่อเลย
อืม อืม ครับผม
แล้วก็ด้านที่เป็นถนนพหลโยธินนี้นะครับคุณผู้ชมบริเวณหน้าโรงพยาบาลเนี่ยต่อไปก็จะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านมา และมีสถานีลงอยู่ตรงนี้เลย
อืม อ๋อเหรอฮะ
สถานีรถไฟฟ้านะแต่นี่ก็เป็นแผน
ครับผม สายสีเขียวนะรู้สึก
ใช่เป็นแผนของที่เพิ่งผ่านครม.มาไม่นาน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคงจะต้องใช้เวลาอีกประมาณสัก6ปี10ปีกว่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างหรือใช้งานได้จริงนะ
ครับ อืม ครับผม
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูตัวในพื้นที่ดินของโครงการกันดีไหม
ไปทางนี้นะ
ตัวที่ดินของโครงการเนี่ยจะอยู่เลยปากซอยเมื่อกี้นี้มานะจุดตัดรัตนโกสินทร์สมโภชกับพหลโยธินมาเนี่ยประมาณสัก200เมตรนะบูม
ครับผม
ก็จะอยู่ทางด้านขวามือ
อืม
ซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะติดถนนรัตนโกสินทร์สมโภชแบบนี้ส่วนด้านหลังเนี่ยจะติดโรงพยาบาลเซ็นทรัลเจเนอรัลแบบนี้
ครับ อ๋อใช่ที่โล่งๆนี้หรือเปล่า
ยังไม่ใช่จะเป็นที่แปลงนี้
อ๋อด้านในนี้นะฮะ
ใช่ที่โล่งๆนี้อนาคตคงไม่พ้นจะเป็นคอนโดมิเนียมเหมือนกัน
อ๋อครับผม
เพราะว่านี่ก็เรียกว่าอยู่ปากถนนจุดตัดของถนนเลยเพราะฉะนั้นก็จะเรียกว่าเป็นย่านที่เรียกว่าเป็นทำเลที่ดีแทบจะที่สุดของตัวถนนอยู่แล้ว
ครับ อืม
นี่คือตัวที่ดินของตัวโครงการแล้วนะบูม ซึ่งตัวที่ดินของโครงการเนี่ยด้านนี้
อืม
ด้านหลังเนี่ยเห็นแน่ๆอยู่แล้วว่าเป็น
เขาเริ่มแปลงปั้งป้ายแล้วล้อมรั้วแล้ว
ใช่ตั้งป้ายแล้วอันนี้ก็คือด้านนี้เห็นชัดๆว่าด้านหลังอยู่ติดกับโรงพยาบาลนะ
ครับ
ส่วนด้านนี้อนาคตน่าจะเป็นคอนโดมิเนียม
อื
ส่วนด้านอีกด้านหนึ่งถัดไปน่ะยังไม่มีอะไรยังเป็นที่เปล่าอยู่
ม
ตัวสำนักงานขายจะอยู่ถัดออกไปนะครับไม่ได้อยู่ที่ที่ดินอยู่ถัดออกไปนิดนึง
ครับ อืม
ข้อดีและข้อเสียของทำเลบุกเบิกลักษณะแบบนี้มันมีนะ ก็คือตัวข้อเสียของมันก่อน
อืม
ตัวข้อเสียของมันก็คือ มันเป็นทำเลบุกเบิกซึ่งมีความไม่แน่นอนสูง ไม่แน่นอนในตรงที่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าพื้นที่ด้านข้างซ้ายขวาอะไรต่อไปมันจะเป็นอะไร แล้วก็ความที่มันยังเป็นทำเลบุกเบิกทำเลใหม่
มันยังไม่เสร็จอ่ะ
ยังไม่เสร็จดังนั้นเนี่ย พอเรามาอยู่อาศัยจริงเนี่ยอาจจะยังมีการก่อสร้างนู่นนี่นั่นอะไรอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
มันไม่ใช่ทำเลที่แบบว่าจบแล้วคือทำทุกอย่างขึ้นมี
เออ
facility ทุกอย่างครบแล้วไง
ก็จริงนะยังไม่นิ่งยังไม่นิ่ง
ใช่ยังไม่นิ่งนะครับแต่ข้อดีของเขาก็คือ มันเป็นทำเลที่เรียกว่าใหม่สด
อืม
เวลาเรามาเนี่ยเรามาจับจองซื้อคอนโดมิเนียมซื้อบ้านซื้ออะไรอยู่เนี่ยราคามันยังไม่โดดไปจนถึง
อื
ไปจนที่เราหยิบจับได้ยาก
แล้วเรายังได้ทำเลที่เรียกว่า
ใช่
เลือกได้อ่ะ
เป็นทำเล prime area เป็นทำเลต้นๆที่ดีที่สุดของถนนเส้นนี้เราจะเป็นคนที่เลือกก่อนอันนี้ก็จะเป็นข้อดีและข้อเสียของทำเลบุกเบิกลักษณะแบบนี้
อืม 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 ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูตัวโครงการจริงกันบ้างดีกว่าปะ
ไปเข้าไปครับ
ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในสำนักงานขายแล้วนะครับ
ครับผม
ซึ่งเขามีตัวโมเดลให้เราดูด้วย
ครับ
ดีเลยเดี๋ยวจะได้อธิบายตัวรูปแบบของโครงการผ่านทางโมเดลนี้นะครับ
มาดูกัน
ตัวตึกเนี่ยของโครงการ ESTA เนี่ยเป็นตึก 8 ชั้นมีทั้งหมด 150 ยูนิต
ครับผม
รูปแบบตึกจะเป็นตัว U แบบนี้
อืม
ล้อมรอบสระว่ายน้ำที่อยู่ตรงกลาง ด้านหน้าตึกเนี่ยครับด้านหน้าตึกจะอยู่ติดกับถนนตัดใหม่ซึ่งเป็นถนนรัตนโกสินทร์สมโภช
อยู่ติดถนนเลยนะฮะ
อยู่ติดถนนเลยเข้าออกด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ
ครับผม
ส่วนด้านหลังเนี่ยจะอยู่ติดกับโรงพยาบาลเซ็นทรัลเจเนอเรลซึ่งตัวโรงพยาบาลเซ็นทรัลเจเนอเรลที่อยู่ติดด้านหลังเนี่ยจะเป็นตึกเตี้ยนะที่อยู่ติดกับตัวโครงการเลยเป็นตึกเตี้ยเป็นส่วน
อ่าครับผม
reception ของตัวโรงพยาบาลส่วนตัวตึกเนี่ยจะเป็นตึกที่เป็นตึกสูงของโรงพยาบาลจะอยู่ด้านหลังซึ่งพ้นระยะตึกไปแล้ว
ครับผม
พื้นที่ด้านข้างซ้ายขวาของตัวโครงการตอนนี้ยังเป็นพื้นที่ว่างเปล่าอยู่ในอนาคตไม่แน่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมหรือเป็นอะไรแต่ในปัจจุบันนี้เป็นพื้นที่ว่างเปล่าอยู่ ส่วนตัวโครงการเนี่ยเขาจัดวางอย่างที่พี่บอกไปนะบูมก็คือจัดวางเป็นรูปตัว U
ครับผม
ล้อมรอบสระว่ายน้ำซึ่งมีพื้นที่นั่งเล่นอยู่ตรงกลางด้วย
อื
ส่วนตัวล็อบบี้จะอยู่ด้านหน้า
ม ครับ
ตัวล็อบบี้อยู่ด้านหน้าเวลาแขกไปใครมาก็เดินขึ้นบันไดตรงนี้แล้วก็เข้ามาล็อบบี้ติดต่อนิติบุคคลติดต่อสำนักงานอะไรก็อยู่ด้านหน้านี้แล้ว
ครับ ซึ่งล็อบบี้จะอยู่ชั้น2นะฮะ
อยู่ชั้น2นะครับไม่ได้อยู่ชั้นล่างเพราะชั้นล่างเป็นที่จอดรถทั้งหมดจอดรถได้ทั้งหมด 40% หรือประมาณ60 คัน แล้วก็ส่วนของฟิตเนสอยู่ติดกับสระว่ายน้ำ ด้านบนสุดของตึกเนี่ยเขาทำเป็นสวนหย่อมสำหรับให้ลูกบ้านขึ้นมานั่งพักผ่อนนั่งเล่นอะไรพวกนี้ได้
เป็นสวนดาดฟ้า
ใช่ไอ้ความที่มันเป็นตึกเตี้ย low rise 8 ชั้นอะนะบูม
ครับผม
งั้น ห้องแต่ละห้องเนี่ยก็จะได้วิวที่ไม่ได้ว่าโดดเด่นอะไรมากเพราะมันเป็นตึกเตี้ย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยลูกบ้านเวลาแบบรู้สึกอึดอัดอยากจะขึ้นมาพักผ่อนผ่อนคลายมองวิวไกลๆก็ขึ้นมาใช้เป็นสวนดาดฟ้าได้ ซึ่ง facility บนสวนดาดฟ้าแบบนี้มันจะมี
อืม
value กับการอยู่อาศัยมากพอสมควรโดยเฉพาะสำหรับห้องเล็กๆที่ไม่ค่อยมีพื้นที่วิวสวยๆมากนะ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูตัว floor plan กันดีกว่าจะได้เลือกถูกว่าเผื่อเราอยากจะอยู่ฝั่งไหนอะไรยังไงจะเลือกยังไงเดี๋ยวพี่พาไปดูกัน
อ่ะไปกันครับ
ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ floor plan กันนะบูม
ครับผม
จะได้เข้าใจเผื่อเราจะเลือกกันว่าตรงไหนที่น่าอยู่ตรงไหนไม่น่าอยู่อะไรยังไง
มา
เริ่มจากชั้น
ครับผม
1 ก่อนชั้นล่างที่เป็นชั้น ground floor plan นะ
อืม
ก็จะให้ดูจริงๆชั้น 1 ไม่มีอะไรเลยชั้น 1 เป็นที่จอดรถ
หรือจะตามช่องนี้พวกนี้ฮะ
ใช่เขาก็จะนับให้ดูเลยว่าที่จอดรถในช่องจอดมีเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเกิดว่าจอดซ้อนคันได้ประมาณเท่าไหร่
ครับผม
ตัวที่ดินของเขาเนี่ยด้านหน้าจะติดถนน ด้านหลังเนี่ยก็จะติดโรงพยาบาลอย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้แต่จะเป็นตึกเตี้ย
อืม ครับ อืม
นะส่วนด้านซ้ายขวานี่ยังเป็นพื้นที่โล่ง
ครับ
ซึ่งพี่มองว่าในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นเป็นตึก8ชั้นเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าที่ดินมันน่าขึ้น
อืม
นะเดี๋ยวเรามาดูชั้น2กันดีกว่า
อ่ะ
ตัวชั้น2เนี่ยนะบูม
ครับ
ชั้น2เนี่ยเป็นชั้นที่เริ่มมีห้องพักอาศัย และก็เริ่มมี
อืม
Facility แล้ว
เป็นชั้นล็อบบี้ด้วย
เขาจะวางพื้นที่ไว้แบบนี้ก็คือวางตึกเป็นตัว U
ครับ
ห้องพักก็จะเป็นตัว U แบบนี้
อืม
ส่วน Facility เนี่ยเราต้องเดินขึ้นบันไดขึ้นมาเป็นชั้น 2ใครมาติดต่อหรือใครจะมาโครงการก็ต้องเดินขึ้นบันไดมาชั้น2นี้
อื ม ครับ
แล้วก็แตะบัตรหรือให้คนเปิดประตูให้เข้ามาที่ล็อบบี้
ครับผม
ก็ใช้งานในล็อบบี้ติดต่อนู่นนี่นั่นอะไรกันตรงนี้เพราะว่าออฟฟิศก็อยู่ตรงนี้
นิติบุคคลนะ
ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นฟิตเนส แล้วก็จะเป็นสระว่ายน้ำบูมสังเกตไหมว่าตัวฟิตเนสและสระว่ายน้ำเนี่ยเวลาเราลงลิฟต์มาปุ๊บเราเดินเข้ามาได้เลย
อืม อ๋อครับผม
คนที่อยู่ชั้น2เนี่ยจะได้เปรียบคนที่อยู่ชั้นอื่นตรงที่ว่าสามารถเดินมาใช้ Facility ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ลิฟต์
อ๋อครับผม
หรือแม้แต่เดินขึ้นมาห้องตัวเองโดยผ่านบันไดขึ้นมาก็ได้ไม่ต้องใช้ลิฟต์อีก
อืม
อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบของเขา
ของชั้นสองนะฮะ
ใช่ ส่วนชั้น3ถึงชั้น8นะบูมก็จะเป็นเราจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นว่าจะเป็นตัว U แบบนี้
อืมมีห้องรอบในกับรอบนอกนะฮะ
ใช่ รอบในกับรอบนอกไม่เหมือนกัน
อืม
รอบในอ่ะ มันจะมีระยะระหว่างตึกอยู่ประมาณสัก 7-8 เมตรเท่านั้นเอง
อืม
ข้อเสียก็คือมันแคบมันจะวิวมันจะไม่ได้เปิดโล่งแต่มีข้อดีก็คือในมุมก้มเนี่ยจะเป็นวิวสระสวนที่อยู่ภายในโครงการ
อืม อืม ครับผม
แล้วก็การันตีได้ว่ามันเป็นแบบนี้ไปตลอดแต่ถ้าเกิดว่าอยู่รอบนอกด้านนี้
อืม
เราจะเห็นว่าเอ๊ะมันก็เปิดโล่งนี่ในปัจจุบันนี้มันโล่งอยู่ใช่ไหมแต่ในอนาคตถ้ามีตึกขึ้นมันก็บังวิวอยู่ดี
อืมครับผม อื
ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะติดกับโรงพยาบาลถ้าเป็นชั้น4ขึ้นไปก็จะพ้นระยะตึกของโรงพยาบาลแล้ว
ม อื
ด้านหน้าไม่ต้องพูดถึงติดถนนวิวเปิดโล่งแน่นอนเห็นไกลๆด้านหน้าจะเป็นทิศเหนือด้านหลังจะเป็นทิศใต้
ม ครับ อืม อืม
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทิศตะวันออกด้านนี้จะเป็นทิศตะวันตก
ครับ อืม
ทิศที่น่าสนใจที่สุดแน่นอนก็ต้องเป็นทิศตะวันออกหรือไม่ก็ทิศเหนือนะก็คิดว่าน่าจะน่าสนใจที่สุดสำหรับตัวตึกนี้
อืม ครับ ครับผม ครับผม
ส่วนอันนี้ ก็จะเป็นส่วนของตัว รูฟก็คือใช่ก็จะเป็นสวนเขาทำเป็นสวนไว้ให้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นมาแล้วก็มาใช้พื้นที่ตรงสวนตรงนี้ได้
Rooftop Garden อืม
สวนตอนนี้เขาทำไปครึ่งเดียวนะอีกครึ่งนึงเนี่ยทำเป็นดาดฟ้าเรียบๆธรรมดาไม่
ครับ อืม
ได้มีการตกแต่งใช้งานอะไร
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของส่วนของ floor plan ของ ESTA เดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันดีกว่า
อยู่ข้างบน
ไปกันเลยครับ
อ่ะไป
เดี๋ยวเราดูห้องตัวอย่างกันนะบูม
มาเลยครับ
ห้องตัวอย่างเนี่ยเขามีอยู่2ห้องพี่จะพาไปดูทั้ง2ห้องเลย
ครับ
เริ่มต้นจากห้องนี้ก่อน ห้องนี้เป็นห้องขนาด 23.5 ตารางเมตร
one bedroom
เป็นห้อง one bedroom เขาขายแบบ fully furnished คือให้ทุกอย่างที่เราเห็นในห้องนี้
เวลามีสติกเกอร์แปะอยู่นี่ฮะ
ใช่เขาจะมีสติกเกอร์เขียนว่า ESTA อันนั้นคือแปลว่าเขาให้นะครับ เข้ามาในห้องปุ๊บสิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือ พื้
พื้นเป็นอะไรครับ
นเนี่ยไม่ใช่พื้นลามิเนตแบบทั่วไป
อืม
แต่จะเป็นพื้นไวนิล
อ๋อ
ซึ่งพื้นไวนิลเนี่ย
ทำกาแฟหกได้เต็มที่เลย
ได้มันไม่กลัวความชื้น ไม่ต้องกลัวโก่ง ไม่ต้องกลัวความชื้น ไม่ต้องกลัวเชื้อรา
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับคุณผู้ชมนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะดีกว่าตัวลามิเนตนิดนึง
ครับ อืม
โดยเฉพาะในเรื่องของความชื้นนะ ส่วนตัวห้องเนี่ยพอเราเข้ามาปุ๊บสิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือ ฟังก์ชันห้อง
ครับ
ซึ่งเขาแบ่งฟังก์ชันออกมาค่อนข้างจะครบ มีห้องนั่งเล่น มีห้องครัวเป็นครัวปิด มีห้องน้ำมีห้องนอน ซึ่งสัดส่วนของห้องเดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันทีละห้อง อย่างแรกที่เราจะเจอก็คือ living area ซึ่งเป็นห้องนั่งเล่นเนี่ยนะ
อ่า
บูมจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยพอนั่งกัน2คนแล้วมันก็แทบจะเต็มห้องแล้วอะ
โซฟา ใช่แล้วครับ
เพราะพื้นที่มันไม่ได้เยอะมากเพราะห้องนี้พื้นที่โดยรวมแค่ 23.5 ตารางเมตร
อืม
มีทั้งข้อดีข้อเสีย
ครับ
ข้อเสียของเขาก็คือพื้นที่มันดูเล็กอะนะ
เอาโต๊ะ coffee table นี่แทบจะวางไม่ได้
ใช่ แต่มันมีข้อดีตรงที่ว่าระยะดูทีวี
อ่า
ระยะดูทีวีตรงนี้ค่อนข้างจะโอเคเลย
ครับ
งั้นใส่ทีวีขนาดสัก 42 นิ้วกำลังสวย ก็จะเต็มผนังด้านนู้นพอดี
อืม อาจจะได้ถึง46ด้วยนะประมาณนี้
ก็เป็นไปได้
อืม
แต่ ห้องเนี่ยอย่างที่บอกคือขนาดของห้องมันเล็กงั้นถ้าใช้งานกันคนหรือ 2 คนพื้นที่ตรงนี้กำลังเหมาะโอเคแล้ว
ครับผม
ส่วนตรงนี้เนี่ยจะวางอยู่ติดกับส่วนของครัว ซึ่งเขากั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้
อืมเป็นกรอบอลูมิเนียมพ่นสีนะฮะ
ใช่ ใช่ซึ่งเป็นกรอบประตูกระจกที่ค่อนข้างจะดูแข็งแรงหนักแน่นอยู่พอสมควร ปิดก็ปิดสนิทดีนะ กลิ่นเกินอะไรมันจะได้ไม่ออกมา
ครับ
พอเข้ามาในห้องนี้เนี่ย ฟังก์ชันที่เราจะเจอนะบูม ก็คือ
โต๊ะกินข้าว
โต๊ะกินข้าวซึ่งอยู่ในครัว
อือหือ
ซึ่งเป็นครัวปิดนั้นเรา
นั่งแล้วเต็มเลย
ใช่เราทำอาหารหรือเรากินข้าวอะไรในนี้กลิ่นไม่ออกไปข้างนอก
ครับผม
แล้วก็ได้เป็นครัวที่ค่อนข้างจะมีพื้นที่พอสมควร
อืม
แต่อย่างที่บอกโต๊ะที่เขาให้มาเนี่ย มันค่อนข้างจะเล็กไปนิดนึง
ก็อย่างว่าห้องนี้มัน 23.5 ตารางเมตรนะ
ใช่ซึ่งจริงแล้วพี่จะมีวิธีแก้
อืม ครับ
ต้องยอมใช้เป็นโต๊ะพับนะครับคุณผู้ชม
อืม
แล้วผม recommend ให้ใส่โต๊ะใหญ่กว่านี้แต่พับได้
อืม
ส่วนตัวครัวของเขาเนี่ย มันมีฟังก์ชันการจัดวางที่ค่อนข้างจะโอเค ตรงที่ว่าพอเปิดตู้เย็นออกมาปุ๊บ
ครับ เอาผักมาล้าง
หยิบ ของล้างอะไรมันสะดวก เพราะตู้เย็นเปิดด้านนี้กับซิงค์อยู่ด้านนี้มันพอดีกันพอดี
อืม ครับผม
แต่พื้นที่การวางของอะไรพวกนี้เก็บของอ่ะพอได้ เก็บของได้เยอะเลย
อืม
ตรงนี้ก็เก็บของได้
แต่เขาไม่ใส่เตามาให้นะพี่
ใช่ แต่มันติดเตาไม่ได้ มันเนื่องมาจากว่าตรงนี้มันเป็นเสา
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันติดเครื่องดูดควันไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ เออเจอตำแหน่งเสาพอดีนะฮะ
ใช่ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย วางได้เต็มที่ก็คือเตา induction
ไฟฟ้า
หรือไม่ก็เตาหรือไม่ก็พวกแบบกระทะไฟฟ้าอะไรพวกนี้
แบบพับแบบยกเก็บได้อ่ะ
ใช่เราจะทำอาหารเนี่ยหนักมากไม่ได้ต่อให้เป็นครัวปิดก็เถอะเพราะว่ามันไม่เอื้อต่อการทำอาหารเพราะ
อืม
เวลาเราจะระบายอากาศเนี่ย ต้องเปิดระบายอากาศอย่างนี้เอาเท่านั้น
อืม
มันไม่มีเครื่องดูดควันขึ้นมาไงดังนั้นเนี่ย
ครับผม
ต้มผัดแกงทอดได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
อืม
ส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของระเบียงนะ
อ่ะ
ระเบียงเนี่ยซึ่งตรงนี้เขาจะวางคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้ด้านบน
อ๋อเป่าออกด้านนอกนะฮะ
เราจะไม่เห็นคอมเพรสเซอร์แอร์เลยเพราะตรงนี้ปลูกดอกไม้ได้ปลูกต้นไม้ได้
อ่า
แขวน ผ้าได้ถ้าจะวางเครื่องซักผ้าก็วางไว้ตรงนี้แหละ
วางด้านนอกนะฮะ
ใช่แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าระเบียงเขาอ่ะมันแค่ประมาณ75เซนเอง
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเครื่องซักผ้าที่เราเลือกมาวางอ่ะต้องเป็นเครื่องซักผ้าที่ค่อนข้างจะผอมหน่อย
อืมไม่งั้นอ้วนไปวางไม่ได้
ป่ะ ใช่เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันบ้าง
ครับผม
ห้องน้ำเนี่ยเข้าออกจากทางส่วนของ living area นะ
ครับ
จะเป็นห้องน้ำที่มันเป็นห้องน้ำแบบที่มี shower box ส่วนอาบน้ำยืนอาบแบบนี้ก็จะมีพวกสุขภัณฑ์เป็นอ่างล้างหน้ากับโถสุขภัณฑ์ของโมเกน
อืม ครับ
เวลาเราเข้ามาอาบน้ำเนี่ยก็จะเป็นตู้อาบน้ำที่เปิดเข้ามุมแบบนี้
อืม
ซึ่งพื้นที่เวลาเข้ามายืนอาบอ่ะ ก็จะได้พื้นที่ประมาณนี้คือพื้นที่มันแคบนิดนึงสำหรับคนตัวใหญ่นะแต่มันก็ใช้ได้อยู่สำหรับการอาบน้ำแบบที่ไม่ได้เน้นเรื่องลีลามากนัก
ครับผม แต่ว่าฉากกั้นอาจจะหัวเตี้ยนิดนึงนะฮะ
ใช่เวลาเข้าออกใช่ไหมบูมดูดิเนี่ยก็คือคนสูงๆนี่หัวแทบจะเรียกว่าจะชนขอบมันอยู่แล้ว
ต้องไม่เซ็ตผมเวลาเดินเข้าห้องน้ำนะฮะ
บูมเซ็ตผมเวลาอาบน้ำเหรอ ฮะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับซึ่งห้องนอนเนี่ยเราจะเห็นว่าผนังทุกด้านของเขาจะเป็นผนังทึบหมดเลย
ครับ
มันจะไม่เหมือนกับห้องขนาดเล็กๆขนาด22 23หรือพวกขนาด26 28หลายๆโครงการที่ทำเป็นประตูบานสไลด์แบบเป็นประตูกระจกนะ
อืมนี่ใช้ผนังทึบนะฮะ
นี่จะเป็นผนังทึบก็จะเป็นได้ความเป็นสัดส่วนมากกว่า
ครับผม
พอเข้ามาในห้องปุ๊บ ขนาดของห้องไม่ใหญ่เพราะฉะนั้นวางเตียง5ฟุตตรงนู้นเป
อืม ตู้เสื้อ็ผ้า
นตู้เสื้อผ้าไปอยู่ตรงนู้นทำให้เตียงเนี่ยมันใหญ่กว่านี้ไม่ได้
เพราะว่าเอาเตียงชิดผนังแล้วนะเนี่ย
ใช่ยังไงก็ต้องเป็นเตียงขนาดนี้เพราะการทำเตียงต้องเข้าใจว่ามันชิดผนัง ซึ่งมันก็ต้องแลกกันนะแล้วก็ ตรงนี้ ก็จะวางทีวีปลายเตียงได้
อืม
แต่ทีวีระยะมันไม่ได้เยอะมากเพราะวางทีวีได้เต็มที่ก็ประมาณขนาดสัก42นิ้วแค่นั้นเองแล้วก็นอนดูทีวีในห้องนี้ได้
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงซึ่งเป็นห้องขนาดใหญ่กว่านี้กันดีกว่าปะ
อ่ะไปกันนะครับ
เข้ามาดูอีกห้องหนึ่งนะบูม
มาครับ
ห้องนี้จะเป็นห้อง1+1 หรือเป็นห้อง 1 plus ขนาด
อืม
31.5 ตารางเมตร
ครับผม
ที่เรียกว่า 1 plus คือเขามี1ห้องนอนแล้วก็อีก1ห้องอเนกประสงค์
อืม
แต่เข้ามาในห้องเนี่ยพี่ลืมอธิบายห้องนั้นให้ฟังว่าเขาแถมมาอีกอันหนึ่งก็คือตัวประตูที่เป็น digital door lock อันนี้ด้วย
อ๋อมีของซัมซุงแปะมาให้
ใช่ซึ่งชุดประตูนี้ใช้การ์ดก็ได้หรือกดรหัสก็ได้
ครับผม
หรือจะใช้กุญแจก็ได้แล้วแต่เราส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่เขาแถมมาอันนี้ก็จะเป็นตัว
อืม
เครื่องเล่นที่ระบบ Sound System
ที่ติดลำโพงไว้ในห้อง
ใช่เขาจะติดลำโพงไว้ในห้องมีแล้วเราก็สามารถเล่นเพลงผ่านตรงนี้ได้
แบบนี้นะฮะ กดเปิดเพลงผ่านมือถือก็ได้
ผ่านมือถือได้ผ่านตัว USB ก็ได้
ใส่ SD card
หรือผ่าน SD card ก็ได้ก็ใส่ยัดยัดเปิดเปิดได้เลย
อื
นั้นเราสามารถ control ได้จากตรงนี้
ม
นี่คือสิ่งที่เขาแถมมาให้ทุกห้องของที่นี่
ครับ ครับผม อืม
พอเข้ามาข้างในปุ๊บสิ่งที่สะดุดตาเราอย่างมากก็คือห้องอเนกประสงค์ห้องนี้
ครับ
ซึ่งเขากั้นประตูกระจกไว้ให้ ห้องนี้อเนกประสงค์เนี่ยสามารถจัดได้ทั้งเป็นห้องทำงาน
อืม
ห้องนอนเล็ก
อืม
หรือเป็นห้องแต่งตัวก็ได้
อืมเป็นห้องครัวได้ไหมพี่
เป็นห้องครัวก็ได้แต่ไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าเขามีครัวให้อยู่ตรงนี้แล้วไงบูม
อืม อ๋ออยู่ฝั่งนี้
ซึ่งตรงครัวตรงนี้เป็นครัวเปิดใช้งานได้ เต็มที่แต่จะทำครัวหนักๆอะไรมากไม่ได้
อืม
อันเนื่องมาจากว่ากลิ่นมันจะกระจายทั่วห้อง
อืม
แต่ลักษณะของห้องแบบนี้เนี่ยคือใช้ครัวแบบนี้ก็โอเคแล้วเพราะว่าบูมสังเกตดูสิ
อืม ครับ
พอเรานั่งตรงนี้พื้นที่กินข้าวก็ไม่ได้เน้น
อืม
เขาจะมาวางพื้นที่กินข้าวไว้ตรงโซฟาตรงนี้เลย
มุมห้องเลยติดมุมห้องเลย
ใช่ อันนี้เป็นดีไซน์ที่เขาให้มานะ คือชุดนี้เราสามารถใช้เป็นโซฟาและใช้เป็นโต๊ะทานอาหารตรงนี้ได้
อันนี้ อ๋อก็คือว่าใช้ทั้งสองฟังก์ชันเลยรวมกันนะ
ใช่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกัน
อ่ะ
เริ่มจากห้องนี้เนาะ ห้องนี้ก็จะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนที่เป็นห้องอเนกประสงค์อย่างที่พี่บอกไป
เป็นห้อง plus อย่างที่บอก
ใช่ ตรงนี้เนี่ยเขาจัดมาให้เราดูเป็นอเนกประสงค์มากๆ คือจะนั่งเล่นนอนเล่นทำงานก็ได้
เออ ใส่เตียงก็ได้
ใช่
เพื่อนเต็มเลยเนี่ย
มันอยู่ ใช่ มันก็จะอยู่ติดกับระเบียง ซึ่งเราสามารถได้แสงธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็ได้วิวธรรมชาติจากด้านนี้ มีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ด้านนี้ซ่อนไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้
ครับผม อืม
ถ้าเราอยู่กัน2คนห้องนี้จะเป็นห้องทำงานก็ได้
อืม
ถ้าคุณผู้หญิงอยู่กัน2คนตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัวก็ได้ห้องเก็บของก็ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่กับน้องพี่น้องอยู่ด้วยกัน อันนี้อาจจะเป็นห้องน้องชายอีกห้องเป็นห้องพี่ชายก็ได้
อืม อาจจะอยากแยกห้องนอนอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ใช่เพราะฟังก์ชันตรงนี้มันอเนกประสงค์มากแล้วแต่ว่าเราจะใช้ทำอะไรได้
ครับผม
แต่เตียงก็คงจะวางได้เตียงประมาณแค่นี้เองนะ
3 ฟุตครึ่งแบบนี้นะฮะ
ใช่ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งตัวห้องน้ำรูปแบบคล้ายห้องน้ำเมื่อกี้แต่ขนาดมันใหญ่กว่า
ครับ
แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นห้อง master bedroom เป็นห้องนอนหลักนะ
อืม
ซึ่งตัวห้องนอนหลักเขาเนี่ย เขาใส่เป็นเตียง5ฟุตมาให้
เหมือนกันกับห้องเมื่อกี้นะ
ใช่ ถ้าเราไม่ชอบจะขยายเป็น6ฟุตก็ได้ เพราะมันมีพื้นที่พอที่จะขยายได้
ขยายมาฝั่งนี้ได้
ใช่ เขาจะบิวตัวตู้เสื้อผ้าไว้ให้ด้านนี้
อืม แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะหัวเตียงนะฮะอันนี้เขาใส่มาให้ดูเฉย
ใช่ ถูกต้อง ส่วนตรงนี้ติดทีวีปลายเตียงได้นะนอนดูทีวีปลายเตียงแต่จะไม่มี
ๆครับผม
sideboard วางตรงนี้
ก็จะนอนดูแบบนี้
ทีวียังไงทีวียังไงก็ต้องแขวนผนังแบบนี้
ครับผม
แล้วก็ตรงนี้มีพื้นที่เล็กๆ ที่เขาทำเป็นกระจกหน้าต่างบานเปิดแบบนี้ เปิดได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น bay window สามารถรับวิวด้านข้างตรงนี้ได้
อืม
ซึ่งมันอยู่ติดกับระเบียงด้านนี้นะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงานอเนกประสงค์ ซึ่งเราสามารถนั่งทำงานรับวิว ถ้าเราปลูกต้นไม้ดอกไม้ไว้ที่ระเบียง ก็จะสามารถได้รับวิวตรงนั้นได้ด้วย
แล้วเราก็จะได้แสงธรรมชาติส่องมาที่โต๊ะด้วย
ถูกต้องครับ และนี่ก็จะเป็นห้องตัวอย่างของ ESTA สะพานใหม่ เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างล่างดีไหม
อ่ะไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ดูห้องตัวอย่างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะพี่โอครับโครงการ ESTA พหลสะพานใหม่นี่เหมาะสมกับใครครับพี่
โครงการนี้เหมาะสมกับคนที่มองหาบ้านย่านกรุงเทพในตอนเหนือบูมก็คือย่านสะพานใหม่แถวๆนี้
พหลโยธินซอย50กว่าเนี่ยนะ
ใช่ตัวโครงการเนี่ยอยู่บนถนนตัดใหม่คือรัตนโกสินทร์สมโภชเพราะฉะนั้นก็เหมาะกับนักบุกเบิก
ครับผม
คือคนที่คิดว่ามองเห็นสภาพแวดล้อมตรงนี้แล้วก็มองเห็นอนาคตของถนนเส้นนี้ ซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยนะเขาจะไปเชื่อมวิภาวดีกับไปถึงวัชรพลถึงมีนบุรีนู่นเลย ดังนั้นเนี่ยมันจะมีความสะดวกในการเดินทางด้วยรถยนต์ไปได้ทั้งสองทาง
ครับผม
เป็นถนนที่ขนานกับรามอินทราเพราะฉะนั้นก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่มองเห็นศักยภาพของถนนเส้นนี้
ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ใช่ทีนี้สำหรับคนที่เลือกโครงการนี้ซึ่งเป็นโครงการเรียกว่าโครงการต้นๆที่มาบุกเบิกอยู่ถนนเส้นนี้ในช่วงแรกๆเลย
ครับผม
ก็จะได้ทำเลเรียกว่าทำเลต้นๆของถนนซึ่งยังอยู่ใกล้กับพหลโยธินอยู่
ครับ
การที่อยู่ใกล้กับถนนพหลโยธินสะพานใหม่นี้ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันใกล้ facility ดั้งเดิม ก็คือตลาดสะพานใหม่บิ๊กซีและโรงพยาบาลเซ็นทรัลเจเนอรัลซึ่งอยู่ใกล้ๆนี้เองใช่
ที่อยู่ใกล้ๆ
ส่วนสำหรับท่านผู้ชมที่คาดหวังในเรื่องของรถไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งพาดผ่านถนนพหลโยธินนี้แน่ๆนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
แต่อย่าไปหวังว่าจะได้ใช้ในระยะเวลาอันใกล้ให้มองเผื่อไปเลย6ปีถึง10ปีอาจจะเป็นประมาณนั้นได้
ก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับผม
ใช่ โครงการนี้นะครับเหมาะกับคนที่ไม่เน้นเรื่อง Facility มากนักด้วยความที่เขาเป็น Low Rise
ครับ
Facility มันจัดเต็มมากไม่ได้อยู่แล้ว แต่จะเน้นเรื่องของการจัดเต็มในห้องเพราะว่าเขาขายแบบ fully furnished แล้วให้ของมาค่อนข้างจะครบ
ครับ
ข้อเสียของโครงการก็คือห้องส่วนมากจะทำมาเป็นห้องขนาดเล็กดังนั้นสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นครอบครัวใหญ่มีสมาชิกที่เกิน3คน
ครับ
ผม recommend ให้มองหาทาวน์โฮมหรือบ้านที่อยู่ในย่านนี้ในราคาสัก2ล้านปลายหรือ3ล้านยังพอจะมองหาได้อยู่ ก็อาจจะเหมาะสมกับการใช้ชีวิตมากกว่าครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ ESTA พหลสะพานใหม่นะฮะจาก 39 Estate นะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะอ่านรีวิวเจาะลึกนะฮะสามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยครับ
และถ้าเกิดว่าท่านอยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ใหม่ทุกวันศุกร์เวลา 11 น.ถึง 11:30 น.ทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกวันนี้ถ้าคุณจะซื้อบ้านสักหลัง คุณเริ่มจากอะไร ถามคนรู้จัก เชื่อได้มากน้อยแค่ไหน หรือจะเข้าไปชมโครงการด้วยตัวเอง ต้องไปกี่ที่ล่ะ ถึงจะแน่ใจ ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากที่ไหน ลองเข้าไปที่ thinkofliving.com ดูสิครับ ที่นี่เรามีบทวิเคราะห์จากทีมงาน ความคิดเห็นจากคนทางบ้าน และเพื่อนๆ คอยให้คำปรึกษา ที่จะช่วยคุณเลือกบ้านให้เหมาะสมกับตัวคุณ thinkofliving.com แบ่งปันความรู้เรื่องบ้านและคอนโด